ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมมาเล่นโหมดเดิมเลยนะโหมด Ultimate นะครับต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะที่ผมเล่นเจอไอรีนะครับก็เดี๋ยว part นี้ก็สนุกไม่แพ้กันนะเพราะตอนนี้เราเจอกับแม็กนะครับเพราะว่าแม็กแม่งกระโดดขี่หัวทั้งทั้งเกมเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมจะรับมือมันยังไงนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ้ยเพนนายเปิดลำโพงอะเพื่อนนายต้องคุยกับเราแล้วล่ะ ทั้งทีมแม่งปิดลำโพงหมดเลยฮัลโหล เฮ้ยมาจากตัวนี่ว่ะ ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออข้ามัน ตีตูดมานะครับตุ๊กตายางตุ๊กตายางอย่าไปกลัวมันครับ เดี๋ยวผมเฮ้ยมีใครโลมไหมเนี่ยทำไมเพื่อนไม่เอาของโลม นายจะออกแบบนี้ไม่ได้นะโอ้โหเจอทิกเดียววะ ตัวเขาพ่อเขาแม่โกงหมดนี้นี่มึงงัดตูดไป เพิ่มเกาะ เฮ้ยเพื่อนนายดันไม่ไหนละ เฮ้ยไอทิกอะ เฮ้ยโอ้โหสวยครับจังหวะนี้ ออกมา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  ตุ๊กตายางมันมาเฮ้ยตีคลิปครับตีคลิป สวย ไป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  เดี๋ยวเราเวลสี่เราไปลุมสกรรมมัน ให้เพื่อนใจเย็นนะเรากันกลางก่อน ตังมาเห็นตังไม่ได้วะตามันลุกวาววะ เฮ้ย นายบวกคนเดียวกันเลยเหรอ เฮ้ยกำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไป เฮ้ยอ่าแม็กมาครับแม็กมาครับเพื่อนถอยมาถอยมาเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย รอรอรองัดให้เรางัดไปแล้วเพื่อน งัดให้แล้วเพื่อน เฮ้ยสวย เฮ้ยออก <laughs> วิกไม่ทันวิกทันจริงแม่งโดนติดอะไรวะติดแม็กตายปะวะ <laughs> เนี่ยโดนไปพันแปดเอา เรียบร้อยเลยครับเหมือนกบเลยเวลาตาย เหมือนกบโดนรถเหยียบเลยวะ เอายังไงครับจังหวะนี้โดดขี่หัวไปหูขี่หัวไปทีขี่หัวขี่หัวงัดตูดไปดีครับเพื่อนเพื่อนเข้าเพื่อนเข้าเพื่อนเข้า เพื่อนเข้า เพื่อนเข้าหน่อยเพื่อน เออได้แล้วได้แล้วได้แล้วไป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 แล้วเพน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 ถอยมาเพนถอยมา โอ้โห ฮุจ้า เชี่ย ไม่เจ้าไวเลส นี่แน่ตายไปซะ เฮ้ยตุ๊กตายางไว้เอาไงวะเอาไงวะ เฮ้ยติดติดคือไม่นะ ไม่มันเอากูแล้ว มันเอากูแล้ว ไม่นะ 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 ฉันไม่ยอมตายหรอกนะ อย่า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  พี่ไวพอไว้หนู เอ้ยโหเอ้ยเอ้ยโอ้โหฮัลโหลเกินไปเป้า no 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 นายเกินไปเป้าเพื่อนมาเตะเตะครับมาเตะครับมาเตะอันแน่นึกว่าจะเข้าอ่ะเฉย ไม่เอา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  ฉันไม่สู้ฉันไม่สู้นี่เดียวครับผมอยากได้วิ่งวิ่งไวรถกูดาเราไม่ไม่จำเป็นนะ เฮ้ยมาจ้า เอาเหรอ อุ้ยโอ้โหมันแดบมันอะแดบมันอะแดบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะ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 พอกันพอกันไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วงัดให้เราเพื่อนได้แค่นั้นแหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ตามกูด้วย มาแล้วหากูแค่ไอ้สัตว์ มาเด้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 อันแน่โชว์นึกว่าจะเก่า ตอนนี้เราต้องออกแทงนะผมเล่นไอ้นี่ไม่ได้ว่ะ damage เดี๋ยวเราโดนแม็กขี่คอบ่อยเกินนะครับ เราเหยียบตกเป็นเป้าก็มีกูตัวเดียวแหละที่ตกเป็นเป้านะตอนเนี้ย <laughs> แล้วก็มีนี่อีกตัวนึงไอ้นี่ก็เป็นแทง มีผมคนเดียวแหละที่แม็กไม่จะขี่คอเอาแค่เล็งแง่กูเอามากูแค่ไอ้สัตว์ มาดิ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 อันแน่แน่โถ่เอ้ยเดี๋ยวกูจะกล้า เฮ้ยเอ้ยเอาเหรอเอาเหรอ นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจังหวะเอานะ อุ้ยโหยแอทิก <laughs> ล่วงเลยวะ เฮ้ยแม็กจ๋าจะไปไหนจ้าน้องสาว ยกยกตูดหนึ่งทีครับ จะไปไหนจ้าน้องสาว เอาจะไปไหนจ้า นี่ไงไอ้หนุ่ม นี่ไง มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับ สวยงามครับต่อครับต่อครับต่อครับ ต่อครับ ต่อครับ ต่อครับโอ้โห triple kill ครับไอ้ต้องโอ้โหต้องไวเลสแล้วล่ะเพื่อนจังหวะนี้ ต้องไวเลสแล้วล่ะเพื่อน เราแทงกันเต็มที่เลยเพื่อนเก็บ quad kill ไปเลยเพื่อน quad kill ไหม ต้อง quad แล้วล่ะ เออสวยงาม นี่เราอุตส่าห์วิ่งไปเสี่ยงให้ให้นายได้ quad kill นะเพื่อน ไปครับ สวัสดีจ้าน้องสาว เปรี้ยงเรียบร้อยครับ เฮ้ยเพื่อนออกได้เปล่าเพื่อนได้แหละมีคลิป เฮ้ยเพนนายจะโดนแล้วนะเพื่อน เพื่อน เฮ้ยมันไม่เล็งนายวะ ตีป้อมได้ปะ เหนียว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 พอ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 ขอโทษครับพี่ อันนะ มาดิครับก็มาดิครับมาดิครับ <laughs> มาดิผมออกแทงไม่ตายหรอก พี่ไม่ตายหรอกนะ เล็งกูอีกแล้วไม่ตายหรอกแต่กูอะของจริง กลับบ้านแล้ว <laughs> ของจริงของจริงกลับบ้านแล้ว นี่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 ดูเพื่อนเราเนี่ย ดูเพื่อนเราเนี่ยโอ้โห สวยเกิน เอาละครับอาตีแล้วอ้าวตายหมดเลย แย่ละ เฮ้ยแต่อะไรกูลงไปล่างแล้ววะเดี๋ยวผมดันกลางดีกว่า ตัวแม่งหนาครับขี้เกียจไปสู้กับมัน ฉันจะดันกลางแล้วนะ เฮ้ยอาทิตย์โอ้โหเอ็นดีพ่อหนู นี่มึงตัน ว่าไงจ๊ะ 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 โอ้โหตัวมึงก็อึดเกินนะตายเถอะ มาดิกลัวปะล่ะ กลัวปะล่ะ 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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาเดมาเดมาเดขี่มาเดขี่มาเดขี่มาเด ไม่ตายหรอกจ้าพี่แล้วเกาะเยอะแน่หนู อันนี้อีกสักคิวเฮ้ยมัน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 อติอติมันไล่รอบกูจำได้ มาเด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  มาเด เฮ้ยมาแล้ววะแอร์ไลน์มาแล้ววะ ตายไปซะมึง เล่นเกมนั้นสู้ยากว่ะ เดี๋ยวเราต้องออกนี้สักหน่อยนะ ไม่มี damage เลยครับ เล่นเกมอึดอย่างเดียวก็ไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่นะ เอาแค่พออยู่ไหวครับ โอเคกลางแตก <laughs> เราแค่สู้ตุ๊กตากับไอ้นี่ได้ตุ๊กตายางกับ ไวโอเลตนะ ฉันจะมาตึงไม่ได้นะจันตอนนี้ ว่าไงจ๊ะตุ๊กตายางจะ ตัน ปะในหัวมันเออสวยเพื่อน เดี๋ยวผมเฮ้ยเดี๋ยวผมไปหล่อยบนดีกว่าวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อุ้ยโหใจเย็นดิ เยอะจัง กูมาบนแล้วไอ้สัตว์กูไม่สนใจพวกมึงหรอก นี่มึงทุบไปทุบไปเอ้ยทำไมไม่ดีล่ะเออโหล เฮ้ยคลิปเข้าสวย เออกูจะตีป้อม มาเร็ว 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 <laughs> มาเร็วไม่สนใจหรอกเรารอโอ้โหผ่านแล้วไอ้เหี้ยตายกันหมดเลย เอาละแม็กหากูละ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ป้อมแตกแล้วเพื่อน ไม่นะ เออ ไม่นะ ตอนนี้แม่งอะไรวะเนี่ย เพื่อนแม่งออกครับ <laughs> แล้วก็แพ้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะก็แพ้นะครับเพราะว่าเพื่อนออกตั้งแต่ต้นเกมเลยนะมีสี่ต่อห้านะก็ถือว่า ยื้อได้นานอยู่นะก็เล่นโอเคนะแต่ว่าเสียดายครับจากสุดท้ายเพื่อนเราตายหมดเลยนะก็เลยแพ้เลยนะครับผมผมกันป้อมไม่ทันนะโอเคครับก็ประมาณนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะแล้วก็ใครมาจาก TikTok นะครับก็เม้น บอกกันหน่อยนะครับผมจะได้ดีใจนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ